ถ้าถามหาความเป็น SUV ความเป็นครอบครัว สมัยนี้ยุคสมัยนี้ต้อง SUV ต้องรถครอบครัวเท่านั้น เป็นรถ segment ที่ขายดีที่สุด และคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมาก แม้จะเป็นรถสันดาปหรือรถไฟฟ้าก็ต้อง SUV รถครอบครัวเข้าไว้ เพราะว่ามนุษย์ต้องมีครอบครัวนะครับ คันนี้นำเสนอเลย รถครอบครัวอเนกประสงค์น่าใช้งานแบรนด์จากลูกไก่นะครับ แบรนด์จากดาวลูกไก่ Subaru XV ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ปี 2013 จดทะเบียนปี 2015 ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย รถเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานดูแลและรักษาเป็นอย่างดี ตรวจสอบอยู่ที่ศูนย์บริการของ Subaru อยู่ทุกระยะ ยางดอกนันหนา ล้อแม็กดำหน้าเงาเดิมๆจากโรงงาน ยางยี่ห้อ Pirelli ราคาที่ซื้อใช้สำหรับ Pirelli ต้องรวยเบอร์ไหนถึงใช้ Pirelli เส้นหนึ่งต้องมีเกือบ 10,000 บาท ดอกนั้นหนาเอาไปเลยใช้งานกันยาวๆนะครับ คันนี้สวยๆ สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบแล้วเรียบร้อย ภายในเป็นเบาะหนัง เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยมี multifunction ต่างๆ เต็มพวงมาลัยไปหมดไม่รู้ปุ่มอะไรสารพัดสารเพนะครับ มี paddle shift บนพวงมาลัย มีจอมาให้นะครับ entertainment แบบเต็มระบบ แม้หัวหมอนด้านหลังก็ยังมีจอมาให้ถึง 2 อันนะครับ ลูกๆหลานๆนะครับ คนนั่งหลังดูการ์ตูนดูทีวี ดูแม่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บนรถได้เลยนะครับ กินข้าวนะครับ แทบจะอาศัยอยู่บนรถเลยนะครับ ถ้ามันมีห้องน้ำนะครับ หรือว่ามันมีห้องส้วมมันคงนอนอยู่บนรถได้แล้วนะครับ จออะไรมันจะเยอะป่านนี้นะครับ เบาะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย เบาะด้านหลังสามารถพับราบลงมาได้ด้วยตามสไตล์รถแฮชแบ็กจุของใส่ของได้เยอะ เห็นเล็ก ๆ แบบนี้มันไม่เล็กนะครับ เห็นเล็ก ๆ แบบนี้มันไม่เล็กนะครับ นี่นะฮะ ผมบอกตรงนะครับเนี่ยแผ่นกันสัมภาระก็มีนะครับ ถ้าพับราบลงไปเนี่ย คนเนี่ยลงไปนอนได้ถึง2คน หรือใส่โลงศพได้ถึง2โลงเลยพูดตรงๆ ใส่โลงศพได้เลยถึง2โลงอ่ะก็เทียบดูเอาให้เห็นภาพไปเลยนะครับ เนี่ยรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับ มันจุได้ขนาดไหนมอเตอร์ไซค์ยัดเข้าไปได้ ถ้ายัดดีๆ Honda Wave เนี่ยยัดเข้าไปได้ในรถได้เลยนะครับ จุได้เบอร์นั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติด ไฟหน้าใส่กิ๊ก ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะฮะ นี่ เปิดยังไงล่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่แกะด้วยน็อตฝาหน้าฝาท้ายไม่แกะเบาโชว์ซ้ายไม่โชว์ขวาคานหน้าเดิมๆคันนี้เจ้าของเก่าตีหม้อน้ำเป็นปีเนียมมาให้แล้วเรียบร้อยเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยใครอยากได้รถครอบครัวแบบนี้ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ขอบคุณครับ